โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่เลขที่ 1 หมู่ 8 บ้านปากล้อง ตำบลหนองปลาสวาย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 11 ห้องเรียน จำนวนผู้เรียน 133 คน ข้าราชการครู 14 คน บุคลากรทางการศึกษา 2 คน และลูกจ้างประจำ 1 คน ภายใต้การบริหารงาน นางณัชยาพร ศรีอธิกานันท์ โดยโรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย เป็นโรงเรียนตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เป็นสถานศึกษาต้นแบบการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาจังหวัดลำพูน เป็นเครือข่ายโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย รุ่นที่ 1 ผ่านการประเมินรอบที่ 4 เป็นแกนนำขับเคลื่อนโครงการพลิกโฉมโรงเรียนพัฒนาการอ่านการเขียนสู่ศตวรรษที่ 21 เป็นแกนนำโรงเรียนพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนทางวิชาชีพ PLC ด้วย PA สู่คุณภาพผู้เรียน เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง เป็นโรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามโครงการสุขาดีมีความสุข ระดับ 5 ดาว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่นระดับประเทศ และได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2567 ถึง 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย ได้ดำเนินการเพื่อคัดเลือก เป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 8 ประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้แนวคิด 72 พรรษา มหาราชา นักเรียนไทยสุขภาพดี ด้วยวิถีจิตอาสา ดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 1 มาตรฐานด้านการบริหารและการมีส่วนร่วม ผู้บริหารสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ และมุ่งมั่นในการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน มีการประชุมชี้แจง จัดทำประกาศนโยบายการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ด้านอาหาร โภชนาการ และสุขภาพ มีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย การออกกำลังกาย การเล่นกีฬา และนันทนาการ รวมทั้งรู้จักป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ โดยได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคอาหารสุขภาพ ครบ 3 มื้อ เพื่อนักเรียนมีโภชนาการสมวัย อย่างมีส่วนร่วมระหว่างครอบครัว ชุมชน และโรงเรียน โดยการสนับสนุนงบประมาณ วิทยากรพี่เลี้ยงจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ สสส. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาศักยภาพ การดำเนินงานด้านสุขภาพ ได้แก่ อบรมพัฒนากลไกสร้างเสริมสุขภาพ อบรมครูผู้ดูแลอาหารกลางวัน ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ประกอบด้วย แกนนำผู้ปกครอง ร้านค้าในชุมชน แม่ครัว แกนนำนักเรียน แกนนำครู เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองปลาสวาย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการจัดทำนวัตกรรม นักเรียนไทยสุขภาพดี 5D ชีวีมีสุข ได้แก่ อาหารดี อารมณ์ดี สติปัญญาดี สิ่งแวดล้อมดี และสุขภาพดี มีการประชุมกำกับติดตาม จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ โดยวิทยากรนักโภชนาการโรงพยาบาล ให้แก่คณะทำงานครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพ และเอกสารดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษาได้ 100 คะแนนเต็ม จากกลุ่มตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 รวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนตามโครงการอาหารกลางวันจากผู้ปกครองและชุมชน ระดมทรัพยากรจากภายนอก เพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้านสุขภาพ มาตรฐานที่ 2 มาตรฐานด้านโภชนาการ และอาหารที่ปลอดภัย โรงเรียนมีการเฝ้าระวังโภชนาการของนักเรียน ดำเนินการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง บันทึกข้อมูลอย่างต่อเนื่อง นำข้อมูลมาคำนวณ โดยใช้โปรแกรมการคำนวณภาวะโภชนาการ 0-19 ปี จากกรมอนามัย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ นักเรียนชั้นอนุบาล มีภาวะสูงดีสมส่วนร้อยละ 68 นักเรียนชั้นป.1 ถึงม.3 มีภาวะสูงดีสมส่วนร้อยละ 71.03 นักเรียนมีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงเกินเกณฑ์ เริ่มอ้วน และภาวะอ้วนร้อยละ 14.39 นักเรียนมีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ภาวะผอมร้อยละ 4.55 และนักเรียนมีส่วนสูงตามเกณฑ์อายุต่ำกว่าเกณฑ์ ภาวะเตี้ยร้อยละ 3.03 โดยโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมออกกำลังกาย เล่นกีฬาในช่วงพักกลางวัน เวลาว่าง และในรายวิชาพละศึกษา ให้นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ในกลุ่มที่มีภาวะเริ่มอ้วน อ้วน ผอม และเตี้ย โรงเรียนมีครูผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน และจัดอาหารกลางวัน โดยใช้โปรแกรม Thai School Lunch แม่ครัวใช้วัตถุดิบ เครื่องปรุงที่ปลอดภัย ใช้เกลือที่เสริมไอโอดีน เป็นไปตามรายการอาหารในแต่ละรายสัปดาห์ มีการควบคุมกำกับให้นักเรียนรับประทานอาหารจนหมดจาน โดยครูเวรประจำวัน และแกนนำนักเรียน มีการจัดทำสื่อการเรียนในเรื่องอาหารตามหลักโภชนาการ บูรณาการในรายวิชาสุขศึกษา พละศึกษา การงานอาชีพ วิทยาศาสตร์ ครูได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ทุกระดับชั้น มีการจัดการอาหารเสริม นมโรงเรียนอย่างถูกต้อง และมีการบริการน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย ให้นักเรียน ครู และบุคลากรอย่างทั่วถึงและเพียงพอ โดยมีการควบคุมและปรับปรุงคุณภาพของระบบกรองน้ำดื่มให้ได้รับมาตรฐาน โรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน โดยการประเมินตนเองร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล มาตรฐานที่ 3 มาตรฐานด้านการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ โรงเรียนมีสถานที่และอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการที่ปลอดภัย เพียงพอ พร้อมใช้งาน มีโครงการการแข่งขันกีฬาประจำปี มีกิจกรรมชุมนุมกีฬา ชุมนุมดนตรี และนาฏศิลป์ นักเรียนทุกคนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายในภาคเรียนที่ 1 และมีการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายสำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ นักเรียนแกนนำร่วมดำเนินกิจกรรมพัฒนาสุขภาพ ยุวอาสาสมัครสาธารณสุข ยุวอสม ด้านทันตสุขภาพ ด้านโภชนาการ และด้านกีฬาและนันทนาการ มาตรฐานที่ 4 มาตรฐานด้านทันตสุขภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปาก โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปลาสวาย และโรงพยาบาลบ้านโฮ่ง อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง มีการบริการด้านทันตกรรม กรณีที่จำเป็นต้องได้รับการรักษา และนักเรียนทุกคนแปรงฟันหลังรับประทานอาหารมื้อกลางวันทุกวัน เด็กประถมวัยทุกคนแปรงฟันก่อนนอนในช่วงบ่าย และนักเรียนแกนนำคอยดูแลกำกับกิจกรรมโรงเรียน จัดสถานที่แปรงฟันให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเพียงพอ ผู้ปกครองมีการควบคุมดูแลในการแปรงฟันก่อนนอนของนักเรียน โดยครูประจำชั้นมีการติดตามและตรวจสอบเป็นประจำทุกวัน โรงเรียนมีบริการสหกรณ์ร้านค้าภายในโรงเรียนที่ปลอดน้ำอัดลม ลูกอม ขนมกรุบกรอบ จำหน่ายขนมที่เป็นอาหารทางเลือก มาตรฐานที่ 5 มาตรฐานด้านจิตอาสาสุขภาพ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนแกนนำ กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ ยุวอสม ด้านทันตกรรม ด้านโภชนาการ และด้านกีฬาและนันทนาการ จัดกิจกรรมจิตอาสาให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองปลาสวาย นักเรียนโรงเรียนหนองสูน และผู้ปกครอง ด้านการออกกำลังกายและด้านโภชนาการ เครือข่ายด้านสุขภาพระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ท้องถิ่น และกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลหนองปลาสวาย ได้จัดทำโครงการดังต่อไปนี้ 1. โครงการป้องกันเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกจากยุงลาย 2. โครงการป้องกันเฝ้าระวังภัยสารเสพติด วัยรุ่นวัยใส 3. โครงการศิลปวัฒนธรรมเพื่อการนันทนาการ 4. โครงการขับขี่ปลอดภัย วินัยจราจร 5. โครงการกีฬาเด็กและเยาวชน 6. โครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 7. โครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมโรงเรียน และ 8. โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนมีการเชิญวิทยากรภายนอก ภูมิปัญญาท้องถิ่น เกี่ยวกับการกำจัดเหา โดยใช้สมุนไพรพื้นบ้าน การทำสเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร้หอม การปลูกผักปลอดสารพิษ และการเล่นดนตรีพื้นเมือง ทางโรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาเด็กในชุมชนให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ ให้สมกับได้ชื่อว่า นักเรียนไทยสุขภาพดี ภายใต้แนวคิด 72 พรรษา มหาราชา นักเรียนไทยสุขภาพดี ด้วยวิถีจิตอาสา สวัสดี